Town เจ็ดสิบเจ็ด เป็นบอร์ดเกมแนว Family นะครับที่เราจะมาแข่งกันวางผังเมืองกัน โดยต้องวางเมืองเหล่านี้ให้ได้ เยอะที่สุดและเหลือในมือให้น้อยที่สุดเพื่อเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง ตัวเกมครับเล่นได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า คนใช้เวลาเล่นประมาณ สิบห้า นาที แนะนำผู้เล่นอายุประมาณ เก้า ปีขึ้นไปนะครับการจัดเตรียมเกมง่ายนิดเดียว เริ่มจากการแจกแท่นวาง tile ให้ทุกคนคนละหนึ่งชิ้น วางไว้ข้างหน้าตนเองได้เลยนำ tile บ้านทั้งหมดใส่ในถุงและขยายเข้ากัน และสุ่มให้กับผู้เล่นทุกคนคนละสี่ชิ้น ระวังอย่าให้เพื่อนเห็นนะ ให้เรานำ tile เหล่านี้วางไว้ในแท่นของเราครับ ขอเรียกว่าเป็น tile บนมือนะ ให้เราเลือกผู้เล่นคนแรกด้วยวิธีการใดก็ได้ที่เราสะดวก หลังจากนั้นให้สุ่ม tile หนึ่งชิ้นเป็น tile บ้านเริ่มต้นอ่าและหลังจากนั้นเราก็ไปดูวิธีการเล่นกันเลย เมื่อเริ่มตาของเรา ถ้าเรามี tile บ้านที่มีรูปทรงหรือสีเดียวกันสามแผ่นขึ้นไป เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้โดยการนำสามแผ่นนั้นใส่ลงถุงและสุ่มใหม่ทำหรือไม่ทำก็ได้นะ หลังจากนั้นให้เราวางแผ่น tile ลงไปหนึ่งแผ่นตามกฎในการวาง ซึ่งมีกฎดังนี้ ข้อแรกแผ่น tile ที่เราจะวาง ต้องติดกับแผ่นอื่นอย่างน้อยหนึ่งด้าน ข้อที่สองแผ่น tile ที่เราวางต้องมีสีและรูปทรงไม่ซ้ำกับแผ่น tile อื่นที่อยู่ในแถวแนวตั้งหรือแนวนอนเดียวกัน และข้อสุดท้ายพื้นที่ในเกมนี้เราจะเล่นกันเป็นพื้นที่แบบตารางเจ็ดคูณเจ็ดตามนี้เท่านั้นห้ามออกนอกพื้นที่นะ หลังจากวางแผ่น tile เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราจั่วแผ่น tile ขึ้นมือเพิ่มหนึ่งแผ่นโดยสุ่มจากในถุงได้เลย ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าอยากลดแผ่น tile ในมือลงไหมถ้าอยากลดให้เราทิ้งแผ่น tile ในมือลงไปหนึ่งแผ่นขึ้นถุงได้เลย หมายความว่าหลังจากนี้เราก็จะมีเหลือให้เล่นแค่สามแผ่นเท่านั้นนะ หลังจากนั้นให้เราส่งถุงให้กับเพื่อนคนถัดไป เพื่อเริ่มตาของเพื่อนคนถัดไปด้านซ้ายมือได้เลย หากมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไม่สามารถวางแผ่น tile ได้เลย หรือไม่มี tile เหลือในมือแล้ว ให้ผู้เล่นคนดังกล่าวหยุดเล่น แต่ผู้เล่นคนที่เหลือยังคงเล่นต่อได้ตามปกตินะ แต่ถ้าทุกคนหยุดเล่นกันหมดทั้งวงแล้ว จะถือว่าจบเกมและไปหาผู้ชนะกัน ผู้ชนะในเกมนี้ก็คือผู้เล่นที่มีจำนวน tile เหลือน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป ถ้ามีผู้เล่นเหลือน้อยที่สุดเท่ากันสองคนหรือมากกว่า จะมาวัดกันว่าใครหยุดเล่นทีหลัง ก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง มาสร้างเมืองอย่างพิถีพิถันไปด้วยกันกับ